เรื่องในศาสนาพุทธเนี่ยเราทราบอะไรมาบ้างนะในปัจจุบันที่เราทราบมาเนี่ย <c oughs> มันตรงจริงตามที่ศาสดาบัญญัติไหมนะหรือไม่ตรงจริงอย่างเราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาสอนว่าสัตว์เปรียบเหมือนบัวกี่เหลา่ากี่เหลา่าตอนเด็กๆที่เรียนเนี่ย สีเหล่าใช่ไหมเราเรียนมาสี่เหล่า <c oughs> เราเรียนมาสี่เหล่าเนี่ยแต่จริงๆพระศาสดาเนี่ยตรัสไว้เนี่ยมีแค่สามเหล่าท่านี้จะทราบได้ยังไงว่าเรื่องเนี้ยจริงไม่จริงอันไหนจริงไม่จริงอันไหนถูกไม่ถูกหรือว่าเราใส่บาตรเนี่ยเอ๊ะเราต้องถอดรองเท้าหรือเปล่านะ พ่อแม่ก็สอนมาต้องถอดนะแต่พระศาสดาสอนให้ถอดหรือไม่ถอดเออต้องถามเนี่ยต้องถามถึงพระพุทธเจ้าอันเนี้ยคำตอบที่ได้มาก็คือพุทธวจนะมันคือความจริงที่ออกจากปากพระศาสดาและมันคือมาตรฐานนะอย่างเรื่อง <c oughs> บัวสามเหล่าสี่เหล่าเนี่ยจะให้ดูในพระไตรปิฎก <c oughs> เราไปตรวจดูในพระตวปิฎกเนี่ย <c oughs> <c oughs> พระไตวปิฎกที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะหลักๆก,ก็จะมีฉบับหลวงอฉบับภาษาไทยฉบับหลวงนะฉบับภาษาไทยเนี่ยถูกพิมพ์เมื่อปี2,500ฉบับหลวงจะถูกพิมพ์ปี2514 พมี์มีกครั้งปี2521แล้วพมี์มีกครั้งปี2525 25, ก็สี่แล้วนะ,นะถามว่าฉบับภาษาไทยที่ที่เป็นฉบับภาษาไทยครั้งแรกเนี่ยปี2 5 0 0เนี่ยเอาต้นฉบับมาจากไหนที่เอามาแปลเอามาจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนะสยามรัฐเนี่ยถูกทำเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้านี่ ทำตั้งแต่ปี2431ถึง2436โดยรัชกาลที่5เนี่ยเป็นผู้ดำรินิมนต์พิกุมาร้อยกว่าลูกมาช่วยกันนั่งแปลนะอักษรใบล้านอักษรขอมาเป็นอักษรสยามใช้เวลา5ปีนะจากหลักฐานตรงเนี้ยจากหลักฐานตรงนี้ก็ <c oughs> ตกมาถึงช่วงยุคประมาณรัชกาลที่8ก็มีคณะทำงานนะนำบาลีสยามรัฐเนี่ยมาแปลต่อนะเป็นภาษาไทยนะก็ได้เป็นฉบับภาษาไทยปี2500นะและก็ถูกปรับปรุงแก้ไขามาเรียกเป็นฉบับหลวงปี2514แล้วก็ถูกปรับปรุงแก้ไขามา เป็นปี2521ถูกปรับปรุงแก้ไขมาเป็นปี2525 25. เ, <c oughs> เราจะให้ดูว่าสาวไปคร่าวๆก่อนส่วนสมัยของรัชกาลที่5เนี่ยเอามาจากรัชกาลที่1นะเป็นไบาลานไบาลานอักษรของทีน,นี้มาดูภาษาไทยในเรื่องของบัวสีเหล่าอันนี้คือพิมพ์ปี2500 เราถ่ายรูปหน้าหนังสือเข้ามาในหัวข้อที่เก้าในหัวข้อที่เก้าเนี่ยนะเรื่องของหัวข้อก,ก็คือทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัวอันนี้ปีสองพันหะร้อยนะขยายให้ยมดูนี่ พิจารณาสัตว์โลกเปรบด้วยดอกบัวลำดับที่9หัวข้อที่9 <c oughs> ในในเนื้อหาเนี่ยพระองค์ตรัสว่าอย่างไร ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบคำทูลอรัธนาของปรมและทรงอาศัยความกรุณาในหมู่สัตว์จึงทรงตรวจดูสัตว์โลกโด้วยพุทธจักขุเมื่อตรวจดูสัตว์โลกโด้วยพุทธจักขุได้ทรงเห็นสัตว์ทั้งหลายที่มีทุลีคือกิเลสในจักขุน้อยก็มีมีทุลีคือกิเลสในจักขุมากก็มีมีอินทรีย์แก่กล้าก็มีอินทรีย์อ่อนก็มี ที่มีอาการดีก็มีมีอาการซามก็มีที่จะสอนให้รู้ได้ง่ายก็มีสอนให้รู้ได้ยากก็มีที่มีปกติมีปกติเห็นปรโรนะและโทษโดยความเป็นภัยอยู่ก็มีและทีนี้ความสำคัญก็อยู่ที่อุปมาตรงนี้นะมีอุปมาเหมือนดอกอุบลในกออุบลดอกปทุมในกอปทุมดอกบุญทริกในกอบุญทริก ที่เกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำงอกงามแล้วในน้ำบางเหล่ายังจมในน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้นี่คือหนึ่งบางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำนี่อันที่สองบางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้าอันน้ำไม่ติดแล้วพระผู้มีพระภาคทรงตรวจด,ดูโลกสัตว์โลกด้วยพุทธจักขุได้ทรงเห็นสัตว์ทั้งหลาย บางพวกมีทุลีคือกิเลสในจักขุน้อยบางพวกมีทุลีคือกิเลสในจักขุมากบางพวกมีอินทรีย์แก่กล้าบางพวกมีอินทรีย์อ่อนบางพวกมีอาการดีบางพวกมีอาการสามบางพวกสอนให้รู้ได้ง่ายบางพวกสอนให้รู้ได้ยากบางพวกมีปกติเห็นปรโรคและโทษโดยความเป็นภัยอยู่ฉะนั้นเหมือนกันนะ <c oughs> ่างนั้นประเด็นสําคัญอยู่ที่อุปมาตรงนี้ ว่าดอกบัวที่แบ่งเป็นเหล่าคือบางเหล่ายังจมอยู่ในน้ํานี่อันที่หนึ่งบางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ําอันที่สองบางเหล่าตั้งอยู่พนน้นน้ำนะอันน้ําไม่ติดแล้วอันที่สามเนื้อหามีสามเหล่าหัวข้อก็ไม่ได้มีอะไรทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัวถัดไปดูพระแต่วิดก ฉบับต่อมาที่เป็นการแก้ไขฉบับภาษาไทยเรียกว่าฉบับหลวงถูกตีพิมพ์ปี2514มีแก้ไขนิดหน่อยตรงหัวข้อพิมพ์ตัวให้หนาขึ้นคือทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัวนะให้เราดูข้อที่9นะหน้าเดียวกันนะอักษร ที่ตีพิมพ์คมขึ้นมานิดหนึ่งนะไปดูอุปมาก็เหมือนเดิมมีอุปมาเปรียบเหมือนดอกอุบลในกออุบลดอกปทุมในกอปทุมหรือดอกบุญทริกในกอบุญทริกที่เกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำงอกงามแล้วในน้ำบางเหล่ายังจมน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้บางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำบางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำอันน้ำไม่ติดแล้วยังมีสามเหล่าเหมือนเดิม พอดูการตีพิมพ์ครั้งใหม่ปี2521นะหัวข้อเดิมข้อที่9ทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัวนะปี2521ก็ยังเหมือนเดิมอุปมาเนื้อหาเหมือนเดิมอุปมาเหมือนดอกอุบลในกออุบลปทุมในกอปทุมบุญทลิกในกอบุญทลิกนะ บางเหล่ายังจมน้ําบางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ําบางเหล่าตั้งอยู่พน้น้ําพอไปดูปีที่ตีพิมพ25์2525เกิดการเปลี่ยนแปลงที่หัวข้อลำดับที่9เหมือนกันแต่หัวข้อตีพิมพ์ว่าทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัวสเหล่านะมีสเหล่างอกมาแล้วหัวข้อ4เหล่าแต่ดูเนื้อใน เนื้อในเหมือนเดิมมีอยู่สามเหล่าอุปมาเหมือนดอกอุบลในกออุบลดอกปทุมในกอปทุมดอกบุญทริกในกอบุญทริกที่เกิดแล้วในน้ําเจริญแล้วในน้ํางอกงามแล้วในน้ําบางเหล่ายังจมในน้ำหนึ่งนะอันน้ําเลี้ยงไว้เนี่ยบางเหล่าตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำสองบางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ําอันน้ําไม่ติดแล้วสามเนื้อหามีสามแต่เขียนหัวข้อเป็นสี่เหล่า เลขสีเหล่าที่เขียนอยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยไม่ใช่พุทธวจนะนะพระไตรปิฎกเหมือนกันสี่ฉบับปีพศ2 5 0 0 2 1ห้2 5อยสนหน้านะหน้าเดียวกันหัวข้อเดียวกันแต่เนื้อหาเนื้อหาเหมือนกันแต่คำที่เขียนหัวข้อซึ่งเป็นคำแต่งใหม่ที่ใส่เข้าไปเพื่อสรุปเนื้อหาเนี่ยนะ,ะเขียนไม่เหมือนกัน เห็นนะเนี่ยแล้วก็มีอยู่ฉบับเดียวเท่านั้นคือฉบับปี2525 25ที่ไปเขียนสี่เหล่านอกนั้นเนี่ยไม่มีระบุแต่เนื้อในทั้งหมดสามเหล่าเหมือนกันหมด <c oughs> นะฉบับที่เขียนหัวข้อสี่เหล่าเนื้อในก็ยังสามเหล่าเรื่องง่ายๆที่ตรวจสอบได้แบบเนี้เนี่ยพุทธวจนะนะดังนั้นถ้าเราศึกษาแต่พุทธวจนะคือเราจะได้ของจริง แต่นี้คนเติมเข้าไปเนี่ยใครก็ไม่รู้เวลาเติมเข้าไปใครเป็นคนเขียนหัวข้อถามว่าทราบไหมไม่รู้ไม่มีคนออกมารับผิดชอบนะว่าใครเขียนตรงไหนเพิ่มขึ้นไปงอกขึ้นไปอย่างเนี้ยนะเราก็ไม่ทราบแต่ถูกรวมเรียกว่าอัถกถาคือคำอธิบายของอาจารย์รุ่นหลังนะแล้วอาจารย์ชื่ออะไร เป็นอะไรยังไงก็ไม่รู้รู้บ้างไม่รู้บ้างบางคนก็รู้บอกว่าอ,อันนี้ยฉันเขียนเองแหละนะบางก็ไม่ได้ระบุเนื้อหาในพระไตรปิฎกเนี่ยจึงมีอยู่สองส่วนส่วนที่เป็นพุทธวจนะกับส่วนที่เป็นคำแต่งใหม่นะเรื่องของเรื่องมันเท่านี้เองดังนั้นตัวพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยเนื้อหาทั้งหมดไม่ใช่ ไม่ใช่เนื้อหาที่ออกมาจากปากคนคนเดียวกันเนื้อหาที่ออกมาจากปากพระศาสดาคือส่วนที่เป็นพุทธวจนะแต่เนื้อหาที่มีการเติมเข้าไปนะนั่นคือเนื้อหาที่ไม่ได้มาจากปากพระศาสดานะมันมีสองส่วนแค่นี้แหละถ้า ถ้าเนื้อหาที่แต่งเติมเข้าไปแต่งเติมแบบไม่มีข้อผิดตรงเป๊ะเราก็คงจะเช็คไม่ได้แต่เพราะคนที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งแต่งเยอะยิ่งผิดนะเพราะคนเดียวในโลกที่ทำคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกันไม่มีทางผิดพลาดคือพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวแล้วสามารถตัวพระพุทธเจ้าสามารถกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่พลาดแม้แต่คำเดียว คำเดียวก็พลาดไม่ได้นี่คือความเก่งของพระพุทธเจ้าเราน,นี่ให้ทราบว่าพุทธวจนะเป็นอย่างนี้ดังนั้นเมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่แท้จริงที่าศาสดาทรงบัญญัติไว้เราก็เข้าไปหาในพระไตรปิฎกนั่นแหละแต่หาในเฉพาะส่วนที่เป็นพุทธวจนะนะและเท่าที่ตรวจสอบเช็คดูคร่าวๆเนี่ย เนื้อหาในพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ25ล้านตัวอักษรเศษนับกันเป็นตัวอักษรเลยนะมีพุทธวจนะอยู่ประมาณ10กว่าล้านตัวอักษรที่เหลือเป็นคำแต่งใหม่ที่ใส่เข้าไปประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในพระไตรปิฎกที่เป็นคำที่เติมแต่งใหม่เข้าไปเป็นคำอธิบายจากผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าใครบ้างก็ไม่ทราบ แต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเพราะเขาก็บอกเองว่าที่พระพุจ้าพูดอย่างเนี้ยเขาขออธิบายว่าอย่างนี้นะแต่นั้นเนื้อหาในนั้นเนี่ยยอมรับเองและก็บอกเองว่าสิ่งนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าพูดแต่เขาคิดว่าเขาอธิบายแล้วมันจะดีมันจะทําให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้นซึ่งมันไม่ใช่นะไม่ใช่เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้านั้นอธิบายเก่งที่สุดแล้วและพระพุทธเจ้าไม่ต้องการใครมาอธิบายเพิ่มเติมเสริมแต่งคําพระองค์อีกพระองค์จึงตรัสว่าคําพูดของพระองค์เนี่ยบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิน้นเะชิงบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยไม่มีที่ตําหนิเลยบริบูรณ์ด้วยนะเต็มพอดีไม่ยิ่งแล้วก็ไม่หย่อนพอดีเปะ๊ะทุกคำ นะดังนั้นถ้าเราคิดว่าเราอธิบายคําพระเจ้าได้ก็แสดงคําพระเจ้ายัางไม่บริบูรณ์ต้องรอฉันอธิบายคนถึงจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะนี่เป็นความเห็นของเราไม่ใช่ความเห็นของสัมมาสัมพุทธนะดังนั้นเมื่อเรามาดูในส่วนพุทธวจนะแล้วพุทธวจนะตัวพระองค์เองก็มีระบุว่าท่านเก่งยังไง และตัวท่านเองก็ระบุว่าให้ฟังแต่คำของท่านเท่านั้นนะและตัวท่านเองก็บอกในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจะมีภิกขุไม่สนใจคำของพระองค์นะเมื่อมีภิกขุไม่สนใจคำของพระองค์เนี่ยแล้วก็หันไปสนใจคำที่แต่งขึ้นใหม่อันเป็นคำร้อยกรองประเภทกากรนเมียสอนสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เป็นคำกล่าวของผู้ฟังไม่ใช่ผู้บัญญัติสาวกกาสาวโกแปลว่าผู้ฟังซึ่งเราก็ถ้ารู้บัญญัติศัพทแเราก็ชัดเจนอยู่แล้วผู้ฟังไม่ใช่ผู้บัญญัตินะคุณไม่มีสิทธิ์บัญญัติอะไรนะฟังก็คือฟังฟังแล้วเอาไปประพฤติปฏิบัติทําตามนะศรัทธาตรงเนี้ยเราเชื่อไหมเรานับถือศาสนาพุทธกันเนี่ยไปวัดไปวากันเนี่ยเราเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้ามีจริงตรัสรูจร้จริงมีคําสอนอันประเสริฐจ,จริง กำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดคำพูดสอดรับไม่ขัดแย้งกันและมีสาวกที่มีศรัทธาเนี่ยช่วยทรงจำคำของพระองค์เนี่ยสืบทอดถ่ายทอดกันมา2,000กว่าปีาศาสนาพุทธมีกำเนิดที่อินเดียไม่ใช่ที่ประเทศไทยไม่ใช่ที่ศรีลังกานะไม่ใช่ที่เขมพรพม่าลาว สมัยยุคพระเจ้าโศกมีการกระจายคำสอนของศาสนาพุทธเนี่ยไปประมาณเก้าตำแหน่งทั่วโลกที่สำคัญมาในสีลังกาและดินแดนสุวรรณภูมิเราไปวัดไปวากันเนี่ยเราเอาคำสอนความเชื่อนี่มาจากไหนเราให้ลูกเราบวชเรียนเราตักบาตรเราทำบุญถวายสังฆทานนิมนต์ภิกขุมาเข้ามาในบ้านนะมาทำบุญบ้านเนี่ยเราเอาความเชื่อนี่มาจากไหน เราอัญชลีอภิวาสนะพิกุนะนะที่ปรงผมและหนวดครองผ้ากาสายะนะออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเนี่ยเราเอาความเชื่อนี่มาจากไหนว่าคนคนเนี้ยนะเขามีศีลเขามีสมาธิเขามีปัญญานะเราก็มีความเชื่อเหล่านี้ถูกถ่ายทอดมาตั้งแต่ช่วงยุคพระเจ้าโศกที่กระจายคำสอนมาถึงดินแดนสุวรรณภูมินะ <c oughs> ในพงศาวดารในสมัยรชัชกาลที่หนึ่ง <c oughs> พงศาวดารของกรุงศรีอยุธยาได้ระบุนะเรื่องของพุทธวจนะเอาไว้ด้วยนะ <c oughs> <c oughs> จะให้เราดูพงศาวดารในสมัยอยุธยานะอันนี้เป็นต้นฉบับเป็นใบลานเจ็ดผูกได้มาจากวัดพระแก้วเมืองพนมเป็นกรุงกัมพูชาสมัยรัชกาลที่หนึ่งพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคตและคำแปล เขาเขียนว่าในการปางก่อนพระพุทธวจนะนั้นก็ยังบริบูรณ์อยู่ครั้นการล่วงไปล่วงไปในภายหลังพระพุทธวจนะนั้นก็เสื่อมวิปปาราสพิรุษผิดเพี้ยนนะนะสิทิละทะนิดไปแปลว่าอะไรก็ไปหาแปลเอานะมีความสืบต่อ อนุสนธิอากูลไปด้วยโทษและพระพุทธวจนะนั้นชนทั้งหลายที่มีกำลังความเพียรและกำลังปัญญาอ่อนเป็นต้นเล่าเรียนแล้วไม่พิจารณาอักระและบทพิษณะให้ถูกท่วนเหตุดังนี้พระพุทธวจนะจึงเสื่อมพิรุษไป <c oughs> อันนี้คือพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคตแลคำแปล นายวิเชียนบุญนาคผู้บุตรพิมพ์แจกในงานปรงศพท่านเลื่อมนะภรรยาพระยามนตรีสุริยะวงชื่นบุญนาคนะพศสองสห้เกิดทันไหมยังไม่ทันกันนะ,ะพิมพ์ที่โรงพิมพ์ไทยณนะสะพานยศเสเคยได้ยินสะพานยศเสะไหมเคยนะนี่เราหลักฐานมาตรงนี้มาให้ดู ในเนื้อหาตรงนี้พูดว่าอะไรอีก <c oughs> อันหนึ่งพระพุทธวจนะนั้นยังประดิษฐานมั่นคงอยู่ในประเทศทั้ง5 1. ประเทศของพระเจ้าแผ่นดินไทยคือสยาม 2. มาลานประเทศของพระเจ้าแผ่นดินมัทราช 3. ประเทศเขมราชคือกัมพูช์ 4. ประเทศลามันราชคือหงสาวดี 5. ประเทศพม่าคืออังวัปูกาม ในประเทศอื่นนั้นเสื่อมสูญไปบรรดานราชนทั้งหลายเหล่านั้นนรชนที่ไม่รู้คุณในพระพุทธศาสนาก็มีมากขึ้นนะอเขาพยายามปกป้องรักษาพุทธวจนะคือคําที่ออกจากปากศาสดาเนี่ยมาตั้งแต่อายุทยาแล้วนะตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หาได้นะและหลักฐานตรงเนี้ยนะ มีการพูดถึงพุทธวจนะนี้นะ <c oughs> ต่อมาเนี่ยในสมัยยุคไหนเดี๋ยวให้ดูนะในสมัยยุคราชการที่4อันนี้เป็นหลักฐานสมัยรัชการที่4ที่กล่าวถึงพุทธวจนะเอกสารอ้างอิงเป็นพระราชนิพนธ์นะ คาถาบาลีพระคาถาสรนเสริญพระธรรมวินัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4แปลเป็นภาษาไทยโดยสมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐ์สาปุตะเทโวพิมพ์ครั้งที่หนึ่งทับ2457หน้า25สำนวนภาษาและตัวสะกดคงไว้ตามต้นฉบับเดิมพอสอ2457นะเนื้อหาในนี้ รัชการที่สี่ก็พูดถึงพุทธวจนะด้วยนะเนื้อหามีว่าคนพาลพวกอามิธายาตเหล่านั้นใช่คนรักศิลไม่เป็นคนมีศิลเป็นที่รักก็จะพึงน้อมธรรมะไปตามปรารถนาผันผายเยื้องย้ายธรรมะไปตามปรารถนา เอาพระนามพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นบรมศาสดาเข้าอ้างว่านี่คำพระพุทธเจ้านี่พุทธวจนะดังนี้เห็นไหมมีการพยายามพูดเองอะ่ะแล้วก็อ้างว่าเนี่ยคือคำพระพุทธเจ้า,จานะมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะท่านเขียนต่อว่า แม้ถ้อยคำของตนมีโทษอยู่ไม่ควรเชื่อไม่ควรไม่ควรเชื่อไม่น่าเชื่อก็จะพึงเจรจาว่ากล่าวให้คนที่ขลาดขลาดกลัวบาปเชื่อถือเอาว่าเป็นธรรมเป็นวินัยเป็นสัตถุศาสนาเป็นพุทธวจนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคำพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาดังนี้ก็คือแต่งขึ้นแล้วอ้างว่าให้คนกลัวบาปนะ ล้วบอกว่าเนี่ยคือคําพระพุทธเจ้านะซึ่งท่านก็มองว่าเนี่ยพุทธวจนะนะมันจะเสื่อมสูญไปนะเพราะมันถูกดัดแปลงถูกแต่งใหม่นะนะอันนี้ก็จากหนังสือหน้านี้เราถ่ายรูปหนังสือมาให้นะถ้ายมไปตามห้องสมุดค้นหนังสือโบราณน,นะก็จะเจอ คาถาสันเสริญพระธรรมวินัยพระราชนิพนธ์ในรชัชกาลที่4กสัสป,ปะสังยุตตาคตะสูตรนะสมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐ์ทรงนิพนธ์และทรงแปลเป็นภาษาไทยทั้งสองเรื่องนะนี่สมัยรชัชกาลที่4อันนี้เป็นสมัยรชัชกาลที่5นะ้า อันนี้เป็นหลักฐานสมัยรัชกาลที่5ที่กล่าวถึงพุทธวจนะถ่ายหน้าหนังสือมาให้คือหน้าหนังสือนี้นะหนังสือพระราชวิจารณ์เทียบลัทธิพระพุทธศาสนาฝ่ายหินยานกับมหายานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์นะ พระบาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พิมพ์พระราชทานแจกเนื่องในงานทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงในวันตรงกับสเสด็จสวรรคตที่23ตุลาพศ2471เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะ ก็มีการกล่าวถึงพุทธวจนะด้วยนะเนื้อหาเราก็ไปลองไปอ่านเอานะนี่เป็นสองตำแหน่งที่นะเขียนเรื่องพุทธวจนะนะอืม หลักฐานที่มีการพูดถึงพุทธวจนะอีกอันหนึ่งก็คือพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีไปมากับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิระยานวโรรสนะพิมพ์ครั้งที่1ปี2472ะในหน้าที่109และ102ตรงนี้ก็มี พูดเรื่องพุธทธวจนะเอาไว้ด้วยนะ <c oughs> ดังนั้นพุทธวจนะไม่ใช่เป็นของใหม่นะเป็นของที่พระศาสดาทนระงเป็นผู้บัญญัติเองตั้งแต่ตนนะแล้วผู้ที่มีศรัทธาในาพระศาสดาก็ได้ช่วยกันปกปากคุ้มครองรักษามาตลอดนะดังนะนั้น,นนี่คือหลักฐานในสมัยอดีตนะ ที่นำมาให้ทราบต,ตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกระถาวัตถุ10อย่างนะกระถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติมุยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเกา่ากิเลสนะ จะทําให้เรากุูดเกากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าทำมรก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ